สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะสำหรับในเดือนตุลาคมนี้นะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะ มาดูกันเลยค่ะ มีไพ่ Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ Queen of Cups อู้ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือถ้วย เด็กถือเหรียญนะคะ มีอะไรอีกไหมจ๊ะ The Fool นะคะ มนว่าชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงนี้ถ้าคุณทำงานในรูปแบบของงานเสริมงานฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะ ที่ไม่ใช่งานประจำเนี่ย หรือเป็นงานที่มีลักษณะของการที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ไปนู่นมานี่ไปนั่นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าได้เงินได้ทองมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ ราชินีถือเหรียญมนว่าหลายๆอย่างนะคะ ในเรื่องของการเงินมันเป็นการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงมากขึ้นด้วย หรือหลายคนอาจจะได้เริ่มต้นในช่องทางการหาเงินใหม่ๆ เป็นฟรีแลนซ์อาชีพเสริมอื่นๆเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะคะ คือรู้สึกว่าแฮปปี้นะในช่วงเวลานี้ งานที่คุณทำคุณก็รู้สึกมีความชอบหรือรู้สึกว่า มันโอเคอะมีความรักต่องานที่ทำด้วยนะคะมนว่าแฮปปี้นะ แล้วก็มีโอกาสต่อยอดด้วยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ มนก็มองว่าเป็นโอกาสของความมั่นคงที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ก็ได้นะ แต่อยู่ในจุดที่เป็นการเริ่มต้นน่ะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ ชาวธาตุไฟนะ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย มีไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ มนว่ามีโอกาสของการประสบความสำเร็จที่เยอะมากนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลหรือว่าคิดมากจนเกินไป บางทีเป้าหมายที่เราตั้งมันค่อนข้างใหญ่ หรือว่าเป้าหมายที่เราตั้งมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าไม่ได้สามารถจะทำกันได้ง่ายๆ ภายในหนึ่งวันสองวันในหนึ่งเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ คือต้องบอกว่า คุณมีโอกาสของการสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อยู่นะ อย่าเพิ่งกังวลจนเกินไป ค่อยๆทำตามเป้าหมายไปนะคะ แล้วก็มีแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องของการเงินนะ เดือนตุลาคมนะคะ ของชาวธาตุไฟ มีไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะ ไพ่เดทเรื่องของการเงินเป็นยังไงจ๊ะ เฮ้ย หลายคนคงแบบตกใจมากๆแล้วนะคะ ณ ตอนนี้นะ ไพ่ไม่ได้ขึ้นถึงในเรื่องเหรียญขึ้นมาแบบชัดๆเลยนะ แต่ต้องบอกว่ามนว่ามีโอกาสของการมีความหวังใหม่ๆ เรื่องของการเงินปัญหาหนี้สินนะคะ ไฟแนนซ์หรืออะไรบางอย่าง มนว่าคุณเคลียร์จบได้บางอย่างนะ ไพ่เดทขึ้นมานะคะ หรือถ้าบางคนเคลียร์จบไปแล้วอาจจะมีการก่อร่าง <laughs> ก่อหนี้อะไรใหม่ๆหรือเปล่า คืออาจจะมี rebirth ขึ้นมาใหม่นะคะ แต่มนว่าภาพรวมเป็นความรู้สึกที่คุณน่าจะมีความหวังใหม่ๆในเรื่องของ การเงินนะ มันรู้สึกว่าเฮ้ย เรา เรากลับมาแบบ มีความหวังอีกครั้งหนึ่ง กลับมาแบบมีเป้าหมายในเรื่องของการเงินที่มันดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อืม มีไพ่เก้าดาบขึ้นมาด้วย หลายคนก็อาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะหมดเงินไปกับอะไรที่มันเป็นการต่อยอด การมีชื่อเสียง ของฟุ่มเฟือยอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นสิ่งของที่คุณชอบอะนะคะ มนขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟอะนะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุไฟเรื่องการเงินในเดือนตุลาคมนี้คะ มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ มีไพ่ King of Wands นะคะ ไพ่พูดถึงในเรื่องของการที่ให้คุณขยันทำงานแหละ มีเป้าหมายในเรื่องของการงานนะคะ การประสบความสำเร็จ การที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแฮปปี้เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะคะ เราอาจจะ ได้ไม่ต้องไปไขว่คว้านะคะ พวกของฟุ่มเฟือยหรืออะไรต่างๆ สิ่งของต่างๆนะคะ ให้คุณแฮปปี้กับสิ่งที่คุณมีอยู่ แล้วก็โฟกัสที่ในเรื่องของการงานนะคะ ประมาณนั้นนะชาวธาตุไฟนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนตุลาคมนะ ชาวธาตุไฟนะคะ อู้มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ ยังไงจ๊ะแปดถ้วย มีหนึ่งถ้วย มีแปดถ้วย มีสิบเหรียญนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ The Chariot นะคะมนว่านะคะ ภาพรวมในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย หลายๆคนมีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นมีความรักครั้งใหม่นะคะ หลังจากที่คุณได้เดินออกจากสถานการณ์ที่มันตึงเครียดตึง toxic รู้สึกไม่โอเค รู้สึกว่าอยู่ในจุดที่มันไม่ใช่ของเรา อะไรแบบนี้ รู้สึกที่คุณไม่สบายใจอะค่ะ คุณเดินออกมาจากจุดนั้น แล้วมนมองว่าเดี๋ยวคุณจะได้มี feeling นะคะ ความรู้สึกที่มันมีความรู้สึกปลอดภัย รู้สึกมั่นคงกับความสัมพันธ์มากขึ้น เดี๋ยวจะมีเกณฑ์ที่ใครบางคนจะเดินทางมาหาคุณ หรือคุณจะได้เดินทางไปหาใคร อะไรแบบนี้ด้วย เห็นความรักที่มันน่าจะมีแรงขับเคลื่อน แล้วหลังจากนี้มันมีโอกาสเติมเต็มความรู้สึกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยคำแนะนำจากไพ่ให้ชาวธาตุไฟนะ มีไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้า มีไพ่แปดไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ห้าถ้วยนะคะมนว่าในตอนนี้คุณไม่ต้องไปรู้สึกเสียดายหรือจมอยู่กับเรื่องราวในอดีตแล้วนะคะ ใครที่รอคอยการติดต่อสื่อสารมาจากใครบางคน หรือว่ารอคอยข่าวดีอะไรบางอย่าง คุณจะได้รับข่าวดีข่าวข่าวที่รอคอยนะคะ มีโอกาสของการที่จะประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณเคยคิดไว้ ช่วงเวลานี้ไม่ต้องคิดมากวิตกกังวลหรือว่าจมอยู่กับเรื่องราวที่มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะคะ หรือรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นเนี่ย ไม่ต้องไปจมอยู่กับมันแล้วนะ ฮีลลิ่งตัวเองให้แข็งแรงเดินออกมาจากความผิดพลาดหรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องราวของความรู้สึกในอดีตนะคะ แล้วก็มนเชื่อว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอกับความหวังอะไรใหม่ๆ โอกาสเป้าหมายที่สำเร็จได้อย่างแน่นอนนะ มาเดี๋ยวมาดูลัคนาราศีนะคะกันนะ มีชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีตุล ชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมถุนนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ วันนี้สวัสดีค่ะ